สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์และผู้ที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นได้ขอคำสั่งศาลออกหมายจับแล้วสองรายนั่นคือ หนึ่ง นายณพงษ์สุขสงวน สอง นายอดิศรโพดากรรมการผู้จัดการของบริษัทเมกะแพลเน็ตจำกัดที่เป็นบริษัทรับติดตั้งแก๊สดับเพลิงอัตโนมัติจากสารไพโรเจนซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยมีโทษจำคุกสิบปีปรับ สองหมื่น บาทตามอัตราโทษมาตราที่สองเก้าหนึ่งซึ่งความประมาทนี้เป็นการกระทำที่ปราศจากการระมัดระวังซึ่งวันนี้ทั้งสองผู้ต้องหาได้มาให้การกับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้สิทธิผู้ต้องหาถือเป็นการพูดคุยเพื่อให้ข้อมูลเบื้องต้นทั้งนายณพงษ์และนายอดิศรได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งขณะนี้ได้มีการพูดคุยเพื่อความชัดเจนและพร้อมที่ขยายไปยังผู้ดำเนินการคนอื่นๆสำหรับสองคนนี้เป็นผู้รับผิดชอบในระดับของผู้บริหารพร้อมที่จะยินดีในการชดใช้ค่าเสียหายซึ่งวันนี้ผู้ต้องหาทั้งสองรายมีท่าทีที่ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจจึงต้องพูดคุยเพื่อให้เกิดความสบายใจ